อ่าโอเคครับ วันนี้จะมาเปิดรีวิวชุด เอส ดี ใหม่ที่เป็น Starter Deck ของ Pokemon นะครับ เดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตแกะกล่อง โอเค เดี๋ยวฉีกเอาเลย ในนี้ที่คิดว่าอยากจะได้ก็น่าจะเป็นคาบิกอน วี แม็ก โอเค ดูก่อนว่ามีอะไร โอ้ มีติดตรงนี้ฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นับ ชุดก่อนๆก็น่าจะออก แล้วก็คู่มือการเล่น นี้เป็นคู่มือการเล่นปกติแถมใน เอส ดี อยู่แล้ว คราวนี้มาแกะตัวเด็กหน้ากล่องเป็นสายฟ้า แสดงว่า วี แม็ก ที่เปิดได้ก็จะเป็นสายฟ้าเหมือนกัน โอเค โอเค โอ้ art ใหม่ของจี้ จี้เป็น art ใหม่ โอเค อันนี้จะเป็น skill นะครับ กด pause แล้วอ่านเอาเองนะครับ โอเค เป็น V โอ้ นึกว่าจะมี V Max มาให้ โอเค อันนี้เป็นการ์ดเก่าที่เคยออกแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นรีเพราะขึ้นไทป์ใหม่ มันน่าจะรีของ มันรีของเก่ามาให้ เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยเนี่ย แต่เอฟเฟกต์จะเหมือนเดิม อย่างเช่นใบเนี้ย ก็จั่วสาม เหมือนกับของเก่าเลย แต่ แต่เหมือนถือว่านับเป็นของเก่าแทน นับเป็นใบเดียวกัน น่าจะมีการ์ดใหม่เพิ่มมามั้ง ยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน คอนก็ถือว่าโอเค แสดงว่าชุดใหม่พวกเทรนเนอร์ พวกไอเทมน่าจะออกมาโอเคในแรกๆ art โอเค แสดงว่าจะได้ V V Max น่าจะอยู่ในชุด booster ปกติ อ่ะ โอเค มาต่อกันกล่องที่สองนะครับ อืม อ๋อ ใช้เวลาแกะนิดหนึ่ง โอเค อยากได้ที่มันเป็นธาตุปกตินะ ธาตุ normal โอเค ฟุบ สายฟ้าเหมือนกัน แต่อันแรกหน้าตัวด้านหน้าไม่ใช่ใบนี้นี่ แต่เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อน ไม่มั่นใจว่าจะได้ V Max เป็นสายฟ้าอีกไหม แต่ถ้าถ้าเหมือน เอส ดี ชุดก่อนๆ มันน่าจะ ได้ ถ้าด้านหน้าเป็นตัวไหนก็น่าจะได้ตัวนั้นนะ งงไหม แบบด้านหน้าเป็นเหมือนมันจะล็อกการ์ดด้านหน้าไว้อะว่าแล้ว แล้วเหมือนเปิดปุ๊บมันก็น่าจะ จัดเรียงมาเหมือนกัน แต่อันนี้อาจจะเป็นสีฟ้าผสม ไอ้สี เหลืองเป็นไฟฟ้าผสมมาหรือเปล่า โอเค ไม่โฟกัสเลย โอเค รู้สึกรอบสอง รอบสองจะไม่โฟกัสตัวหนังสือ อันนี้ก็เป็นจี้เนาะ อ๋อ โอ้ สายฟ้ามีมากกว่าหนึ่งเด็ก อ่ะ ชุดอ่อน โอเค เลือดร้อยเจ็ดสิบ มี V สายฟ้าสองตัว ตอนแรกที่เข้าใจคิดว่าน่าจะออก คนละธาตุแฮะ นึกว่าออกเป็น V โอ้ โอ้ ใช้ได้นะนี่ เก่งเลย กี่ครั้งไล่เลือกพลังงานน้ำจากมือมาติด ส่วนไอเทมแล้วก็ support น่าจะเป็นพวกคล้ายๆกัน น่าจะจัดมาให้เฉพาะ starter น่าจะไม่ต่างอะไรกันมาก โอ้ แต่ใบเมื่อกี้เจ๋งมากเลย ที่ กี่ครั้งก็ได้เอาน้ำมาแปะจากบนมือ แต่ภาคนี้ทำไมลูกบอลได้เยอะจัง starter ได้หลายแบบเลย โอ้ อืม เจ๋งมากเลยนะ ร่างหนึ่งเลือดเก้าสิบ ความสามารถ turn หนึ่งกี่ครั้งก็ได้ เลือกพลังงานน้ำจากบนมือของเราหนึ่งใบ ไปติด ที่โปเกมอนน้ำบน bench อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคครับ งั้น จบแค่นี้นะครับ คลิปนี้เปิดสองกล่อง โอเคครับ